สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเชอร์นุ่นนะคะวันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 86 แล้วนะคะวันนี้มาในหัวข้อนะคะ5สารอาหารบำรุงเล็บให้แข็งแรงนะคะเล็บเนี่ยเป็นส่วนที่สื่อถึงนะคะบุคลิกภาพของหลายๆคนเลยหลายๆคนก็เลยไปทำเล็บนะคะเพื่อที่ต้องการให้เล็บของเราเนี่ยมีความดูดีขึ้นนะคะอย่างเช่นไปต่อเล็บบ้างแหละทาสีเล็บบ้างแหละนะคะทีนี้ค่ะอย่าลืมไปว่าเราจะต้องดูแลเอาใจใส่นะคะในเรื่องของการดูแลเล็บเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เล็บบางนะคะหรือว่ามีดอกขาวๆนะอยู่บนเล็บอย่างเงี้ยมันก็สื่อถึงนะคะปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้เหมือนกันทีนี้วิธีการในการดูแลนะคะเล็บของเราเนี่ยนะคะให้แข็งแรงมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะข้อที่1เลยนะคะนั่นคือธาตุเหล็กค่ะธาตุเหล็กเนี่ยเขาจะเข้าไปซ่อมแซมนะคะในส่วนที่มันสึกหรอนะคะแล้วก็ปรับสภาพของเล็บเนี่ยให้กลับมาเรียบเนียนนะคะดูมีสุขภาพดีนะคะโดยแหล่งอาหารของธาตุเหล็กนะคะก็จะเป็นพวกไข่แดงค่ะผักโขมเนื้อแดงเนื้อปลาเนื้อไก่พวกนี้นะคะข้อที่2คือเคราตินค่ะสาเหตุที่ทำให้เล็บของเรานะคะเปราะแตกหักง่ายนะคะเป็นเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดเคราตินนะคะดังนั้นควรจะเสริมนะคะเสริมในเรื่องของสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะได้แก่พวกเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะพวกไข่ไก่พวกถั่วปลาแซลมอนพวกนี้นะคะข้อที่3นั่นคือกรดไขมันค่ะคนที่มีปัญหานะคะเล็บเปราะบางนะคะเล็บแห้งนะคะหรือว่าเล็บนะคะลอกง่ายนะคะเป็นเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยนะคะขาดสารอาหารประเภทไขมันนะคะต้องเป็นไขมันดีด้วยนะคะทีนี้การที่เราจะ ได้รับไขมันพวกนี้นะคะคือไขมันพวกนี้เขาจะไปบำรุงเล็บนะคะเนื้อผิวเล็บเนี่ยให้มันมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นการที่เราทานอาหารประเภทไขมันดีนะคะเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่าพวกนี้ หรือแม้กระทั่งพวกอะโวคาโดถั่วอัลมอนด์พวกนี้เราก็จะได้รับกรดไขมันชนิดดีเข้าไปด้วยนะคะข้อที่4นั่นคือวิตามิน B ค่ะเล็บของเราสังเกตดูนะคะถ้าเล็บของเราเนี่ยนะคะมีลักษณะขาวขุ่นมัวนะคะคือมันไม่ใสไม่วาวนะคะมันเกิดจากร่างกายของเราเนี่ยขาดพวกโฟเลตอย่างมากเลยนะคะดังนั้นเราควรจะเลือกรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B นะคะมันจะมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นอาหารประเภทนี้ก็คือพวกข้าวกล้องค่ะข้าวสองมือนะคะพวกผักใบเขียวเข้มผักโขมหรือแม้กระทั่งพืชตระกูลถั่วและข้อสุดท้ายเลยนั่นคือสังกะสีค่ะคนที่มีปัญหานะคะประสบปัญหาเกี่ยวกับดอกเล็บนะคะมันจะมีจุดขาวๆอยู่บนเล็บพวกนี้นะคะก็แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังขาดสารอาหารประเภทสังกะสีนะคะดังนั้นควรจะเลือกรับประทานอาหารจำพวกอาหารทะเลนะคะถั่วฝักนะคะกระเทียมพืชหัวนะคะหรือแม้กระทั่งธัญพืชที่มันไม่ขัดขาวนะคะหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะ5สารอาหารในการบำรุงเล็บของเราให้มีความแข็งแรงมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆก็ลองนะคะหาซื้อไปทานนะคะเพื่อที่จะดูแลเล็บของเราเนี่ยให้สวยและก็แข็งแรงค่ะเจอกันใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ